ส่องช็อตเดือดโค้ชกับนักตบเยอรมนีเถียงกันข้างสนามระหว่างดวลทีมชาติไทย ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ 2 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 สัปดาห์ 2 ที่กรุงบราซิเลียประเทศบราซิล สรุปผลการแข่งขันทีมชาติไทยพ่ายแพ้ทีมชาติเยอรมนี 1-3 เซต 20-25 13-25 25-19 23-25 รวมผลการแข่งขันนักตบสาวไทย 5 นัดชนะ 2 แพ้ 3 มี 7 แต้ม หลังจบเกมการแข่งขันดังกล่าว FIVB ได้ประกาศอันดับโลกล่าสุดจากการแพ้ทีมชาติเยอรมนี ส่งผลให้ทีมชาติไทยโดนหัก 6.64 แต้มเหลือ 209.96 แต้มร่วงลงมาอยู่อันดับ 15 ของโลก ส่วนทางด้านทีมเยอรมนีได้บวก 6.64 แต้มเป็น 238.32 แต้มอยู่อันดับ 12 ของโลก และล่าสุดแฟนลูกยางมีการแชร์คลิป วิทัลเฮเนน หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติเยอรมนี เถียงกันอย่างดุเดือดกับคามิลล่าไวเซล ดาวตบตัวเก่งประจำทีม แต่การถกเถียงกันครั้งดังกล่าวถือว่าส่งผลดี เพราะทางด้านคามิลล่าไวเซล ทำคะแนนในการแข่งขันครั้งนี้ไป 17 คะแนนทำคะแนนสูงสุดของเกมเท่ากับทัดดาวนึกแจ้ง